นี่คือโน้ตบุ๊กสำหรับการชิงทรัพย์ นั่นก็คือเจ้า MSI GS66 Stealth สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมนบ Extreme IT นะครับ แหมเปิดฉากเข้ามาบอกนี่คือโน้ตบุ๊กสำหรับการขโมย ไม่ได้หมายถึงว่าเอาไปแฮกเกอร์หรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยเพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยคำแปลชื่อรุ่นของเขาบอกว่าเป็นการชิงทรัพย์นะครับผมก็เลยแซวเล่นนิดๆนะครับ ก็โน้ตบุ๊ก MSI เครื่องนี้นะครับมาในโมเดลรุ่น gs66 stealth นะครับผมตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นตัวที่เรียกว่าโทนเน้นสีดำนะครับ หน้า wallpaper ยังบอกมาเลยว่า Core Black และก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Generation ใหม่ล่าสุดด้วยที่เขาบอกว่ามาพร้อมกับ Intel Core i7 Generation ที่ 10 รุ่นใหม่ล่าสุดมี Turbo Boost ได้ถึง 4.9 ถึง 5 กิกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ย ให้กันมาแบบจัดเต็มมากๆ ก็คือจะเป็นในส่วนของ RTX 2060 ด้วยกัน โดยในเรื่องของส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ RAM SSD เนี่ยอยากจะบอกว่าตัว Stealth ตัวนี้ให้กันแบบจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็น SSD 1 TB นะครับ หรือว่าในส่วนของ RAM หรือ Memory เนี่ยที่ 16 กิกหน้าจอนะครับตัวนี้ 240 เฮิร์ตซ์ยุคนี้หมดแล้วยุค 114 เขาให้มาแบบ 240 เฮิร์ตซ์แต่อันนี้ก็ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างก่อนว่า พอหน้าจอมันสเปคมาขนาดนี้ แรมมาขนาดนี้ SSD มาขนาดนี้ ราคาค่าตัวเขาค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเปิดราคามานะครับอยู่ที่ 59,900 บาทด้วยกัน 60,000 มีทอนนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กครับมาพร้อมกับไซส์หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ตัวขอบหน้าจอตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าบางมากนะตรงนี้บางแบบบางเฉียบเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านบนของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นี่จะมีในส่วนของกล้องเว็บแคมนะครับอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ก็เรียกว่าใครจะทำงานแบบ work from home นะครับมีไมค์มีกล้องอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมใช้งานทั้งหมดเลยนะครับตัวหน้าจอเขาจะมาเป็นแบบหน้าจอด้านดังนั้นมันจะลดการสะท้อนอย่างตอนนี้ผมมีไฟสปอตไลท์ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะท้อนแสงสักเท่าไหร่ก็จะมีแบบ reflect นิดหน่อยไม่ได้แบบรำคาญตาที่เห็นแบบเป็นดวงๆเลยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็มีโลโก้ MSI สวยงามครับแล้วก็ในส่วนของฝาด้านหลังนะครับรุ่นนี้แน่นอนเขาบอกว่าเป็นตัว Core Black เขาก็ให้โลโก้แบบสีดำๆเป็นดำเงาตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับฝาอลูมิเนียมนะครับฉาบมานะครับผมก็ผิวสัมผัสเรียกว่าดี แต่ข้อควรระวังตอนนี้คุณน่าจะเห็นในกล้องนะครับจะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือเต็มไปหมดอันนี้จริงๆไม่ใช่ลายนะครับเป็นรอยนิ้วมือเวลาผมจับคือเนี่ยเราเช็ดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอเราจับปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรอยนิ้วมือที่เกิดขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาอันนี้อาจจะต้องดูแลรักษาโดยการเช็ดบ่อยๆนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ปล่อยมันไปนะครับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยให้มาจัดเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพอร์ตตัว USB ที่เป็นพอร์ต Type A พวกนี้จะเป็น 3.2 แล้วนะครับ แล้วก็ HDMI มีมาให้ USB Type C มีมาให้นะครับผม โดยตัวนี้มีรูปสายฟ้าด้วย และก็มีรูปปลั๊กนะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นรองรับการชาร์จแบบ PD Charge ด้วยก็คือได้ทั้ง Thunderbolt ได้ทั้ง PD Charge นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีแจ็คสำหรับการเสียบอะแดปเตอร์ DC adapter แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของรูระบายความร้อนเล็กๆ 1 รูนะครับผม แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้จะมีรูระบายความร้อนอีก 2 จุดด้วยกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีก 4 จุดนะครับ เรียกว่าให้มาค่อนข้างครบมากๆ แล้วก็ในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อทางฝั่งนี้บ้างครับ อันนี้เป็นรูระบายความร้อนก่อนนะครับ ตัวเครื่องปิดไปปุ๊บเนี่ยจะหนาอยู่แค่ประมาณ ไม่น่าถึง 2 เซนนะครับผม ตัวนี้รูระบายความร้อนมีพอร์ตแจ็ค RJ45 มาให้พร้อมกับ USB Type A อีก 2 พอร์ต Type C อีก 1 พอร์ต แล้วก็แจ็คแบบเสียบหูฟังกับไมโครโฟนแบบ combo เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ก็พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาค่อนข้างเยอะดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝาหลังนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะมีในเรื่องของรูระบายความร้อนที่เป็นรูแบบจุดเล็กๆๆๆๆๆเยอะแยะมากนะครับ ถ้ามองเข้าไปด้านในเนี่ย ตรงนี้จะเห็นพัดลมละ1ตัวนะครับผม แล้วก็ตรงนี้พัดลมอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้พัดลมอีก 1 ตัว นั่นหมายความว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีพัดลมถึง 3 ตัว ถ้าเราแกะถอดฝาออกมาเนี่ยไส้ในเดี๋ยวค่อยไปดูกัน แต่ผมบอกเลยว่าอลังการมาก ขอไปดูให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยรื้อนะครับสำหรับด้านในนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าคีย์บอร์ดเนี่ยสุดยอดจริงสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มีไฟแสงไฟ RGB สวยงามนะครับ และก็แสงไฟ RGB ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ per key เราสามารถกำหนดแต่ละจุดแต่ละสีแต่ละตัวแต่ละปุ่มเนี่ยตามความอิสระตามความชอบของเราได้เลยนะครับ ก็ให้มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ในส่วนของตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ Intel Core i7 Generation ที่ 10 เป็น Generation ใหม่ล่าสุดกับการ์ดจอ RTX แล้วนะครับ ในส่วนของลำโพงตัวนี้ก็ให้ของ Dynaudio มานะครับ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากนะครับผม แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดแน่นอนทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า MSI เนี่ยให้คีย์บอร์ดของทาง SteelSeries มีโลโก้เล็กๆ ปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโลโก้ SteelSeries ดังนั้นใช้ซอฟต์แวร์ SteelSeries ได้หรือเปล่านี้ต้องลองไปเช็คดูอีกรอบ แต่ผมคิดว่าใช้ซอฟต์แวร์ Steel ได้ เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นของทาง SteelSeries นะครับ ตรงนี้ครับมีสติกเกอร์นะครับแปะบ่งบอกเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น Cooler Boost Tiny นะครับแบบบางๆ การระบายความร้อนอย่างดีแต่แบบบางๆนะครับ มีพอร์ต Thunderbolt นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยความจุขนาด 99.9 Whr นะครับ ระบบเสียงรองรับผ่านมาตรฐาน High Res Audio คีย์บอร์ดเป็น SteelSeries Per Key นะครับ แล้วก็อยากรู้อื่นๆเนี่ยสแกน QR Code ดูเอาได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหน้าตาในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาหลังเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ เรื่องของระบบระบายความร้อนถ้าเราดูบนแถบตรงนี้เนี่ยจะเห็นพัดลม 1 ตัวบวกอีก 2 ตัวนะครับ ตัว heat pipe เนี่ยให้มาเรียกว่าจัดเต็มมากนะครับ จะเห็น heat pipe มีการเคลือบสีเอาไว้เรียบร้อย แล้วก็อยู่ตรงจุดในส่วนของ GPU CPU การอัปเกรดนะครับ M.2 ตรงนี้นะครับ จะมี 1 ช่องด้วยกันจะเขียนว่า PCIe only นั่นหมายความว่าไม่สามารถใช้ M.2 แบบ SATA ได้นะครับ SATA จะเป็นช่องที่ตัวเครื่องเนี่ยแถมมาให้แล้ว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว RAM นะครับ ก็คือ 16 กิกเปิดออกมาดูเขาใส่ให้แล้ว 2 แถวเป็นแถวละ8คูณ2นะครับ ก็ใครอยากอัปเกรดเพิ่มก็ต้องไปถอดแรมเก่าแล้วก็ใส่แรมตัวใหม่ อันนี้ก็เป็นสำหรับในเรื่องของตัว body อะไรต่างๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูความแรงของเจ้า Generation ที่ 10 กับ MSI Core Black ตัวนี้กันดีกว่าครับไป สำหรับสเปคของเครื่องนี้ก็จะเป็น Intel Core i7 Comet Lake นะครับ Max TDP อยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยกันเป็น 6 Core 12 Thread CPU รหัส i7 10750H ความเร็วอยู่ที่ 2.6 GHz นะครับ แล้วก็สามารถปรับ Boost ได้ถึง 4.9 GHz เลยทีเดียว ส่วนเมนบอร์ดเนี่ยก็แน่นอนเป็นของทาง MSI อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ RAM ตัวนี้จะเป็นแบบ 16 กิกนะครับ ตัว RAM เนี่ยก็จะเป็นของทาง Samsung นะครับผมทั้ง 2 แถวเลย แล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยก็จะมี on CPU ที่เป็น Intel UHD แล้วก็การ์ดจอแยกนะครับ ในส่วนของผล benchmark ตัวนี้นะครับ Single Thread เนี่ยทำคะแนนได้ที่ 490.9 แต้มด้วยกัน ส่วน Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 3,612 แต้มนะครับ ในเรื่องของตัวกราฟิกการ์ด เครื่องนี้ใช้เป็น RTX 2060 นะครับ เรื่องของความแรงนะครับ อย่าง Cinebench R20 เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ 2,781 แต้มในส่วนของ Multi Thread นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ SSD เครื่องนี้ วันนี้ผมลองลงโปรแกรมแบบเน้นการใช้งานจริง ๆ นะครับ ก็คือจะเห็นว่าตัวเนี้ยผมมีข้อมูลอยู่ประมาณ 500 กิกนะครับ 400 กว่ากิกถึง 500 กิก แล้วก็ยังว่างอีกประมาณ 500 กว่ากิกนะครับ ก็ความแรงนะครับ read จะได้ที่ 1,000 นะครับ write อยู่ที่ 2,300 แล้วก็ค่า 4K จะอยู่ที่ 47 ด้วยกัน อันนี้ read แอบต่ำนิดๆ ปกติ read ควรจะสูงกว่า write แต่รอบนี้ read ต่ำกว่านะครับ ก็ตามที่ผล test ที่เห็นเลยครับ แต่เรา test ในสภาวะการใช้งานแบบใช้งานจริงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ 3D Mark Time Spy นะครับ ตัวนี้ได้คะแนนอยู่ที่ 5,800 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ 3D Mark Fire Strike จะอยู่ที่ 13,913 แต้มด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าให้คะแนนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปลองดูผลทดสอบการเล่นเกมจริง ๆ กันดีกว่าครับ เกม PUBG นะครับ ปรับเหมือนเดิมเลย Full Screen Full HD นะครับ แล้วก็
跳一起啊！
Graphic Quality เนี่ย ปรับเป็นแบบ Ultra นะครับผม frame rate ที่ทำออกมาได้ก็น่าจะพึงพอใจกันหลาย ๆ คนนะครับก็ 80 กว่าเฟรม
倒了，好了。
90 เฟรมครับ ในส่วนของอุณหภูมิ GPU ก็ยังคงอยู่ประมาณเดิมเลยก็คือ 75 กับ 95 ด้วยกันนะครับ ก็ PUBG เล่นได้สบาย ๆ ครับ นี่ใครแบบอยากได้ไปเปิดสุดสบาย ๆ นะครับ เครื่องนี้สำหรับเกม Need for Speed นะครับ ก็ปรับ Setting สุดเหมือนกันครับ Full Screen Full HD นะครับ แล้วก็ Graphic Setting เนี่ย เราปรับเป็นแบบ Ultra Graphic Quality นะครับ ก็ไปลองซิ่งกันดูครับสำหรับเกมนี้ภาพสวยโคตรโคตรแสงสีเรียกว่าจัดเต็มมากนะครับผมสามารถเล่นได้แบบสบายๆสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผม 90 กว่าเฟรมครับ ได้อยู่นะครับ เรียกได้ว่าเล่นได้ลื่นๆเลยสำหรับใครที่อยากจะเปิด เอฟเฟกเพิ่มก็ไม่รู้จะต้องเปิดอะไรแล้วสำหรับเกมนี้นะครับนี่ยกเว้น HDR ซึ่ง HDR เนี่ยมันไม่ได้กินสเปคเพิ่มคุณไปเปิด HDR ได้ถ้าจอคุณรองรับนะครับ แต่ว่า Need for Speed จัดไปซิ่งกันแบบชิวๆครับ เกม Battlefield V เกมนี้ก็เปิด DirectX 12 นะครับ เปิดทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้น Ray นะครับ ระบบ Ray เราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่เปิดนะครับ แล้วก็ปรับ Graphic Quality เป็นแบบ Ultra ซึ่ง Setting ต่างๆ เนี่ยผมปรับภาพเป็นแบบ Full HD เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดูกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ชิลๆโน้ตบุ๊กระดับราคาระดับนี้มันเล่นได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ frame rate เฉลี่ยออกมาจะอยู่ในช่วงประมาณ 70 กว่า frame rate นะครับ CPU use เนี่ยใช้ไปอยู่ประมาณ 56% นะครับ 40-50% เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 55% ละกันประมาณนี้นะครับสำหรับ CPU use แรมก็เหลือๆ ชิวๆ สบายๆ อุณหภูมิความร้อนตามเดิมครับ CPU อยู่ในช่วงประมาณ 93-95 องศา 98 แล้วก็ GPU 73 ถามว่าร้อนไหมก็ค่อนข้างร้อนแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกันครับ ลองมาดูเกม Call of Duty Warzone กันดูนะครับผมจะเห็นว่าผมปรับเป็น Full Screen Full HD นะครับ Render ก็เป็น Full HD ทุกอย่างปรับค่าทุกอย่างสุดหมดนะครับ แล้วก็ Graphic Quality ก็ High ปรับทุกอย่างสุดยกเว้นตัว DirectX Ray Tracing ที่ผมไม่ได้เปิด แล้วก็ในส่วนของตัว Windows Monitor Blur นะครับ หรือว่า Monitor Blur อะไรพวกนี้เราจะไม่เปิดนะครับ World Blur Weapon Blur นะครับ ก็เล่นได้สบายๆ100 เฟรมบวกๆนะครับ แต่ว่าโอ้อุณหภูมิ CPU แอบเดือดนิดๆ มีแตะ100 องศาบ้างบางจังหวะนะครับ แต่ถ้าถามความแรงเนี่ยก็เล่นได้สบายๆ ถามว่าต้องกังวลไหมกับความร้อน อันนี้เอาจริงๆ100ผมก็เริ่มจะไม่สบายใจนิดๆอาจจะซื้อไปแล้วไปรออัปเกรดแกะเปลี่ยนซิลิโคนดูนะครับ หรือถ้าใครไม่ worry ไม่ซีเรียสก็ใช้งานไปก็ได้นะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย เครื่องนี้ได้มาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ใช้งานดูเล่นดูยังไม่เคยเจออาการแฮงค้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งลองเก็บไปตัดสินใจดู ส่วนอุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ 74 องศานะครับ เล่นได้ไม่มีหน่วงไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีเฟรมตก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า MSI GS66 Stealth ตัวนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าความแรงเนี่ยให้มาแรงจัดเต็มจริง แต่ก็กังวลนิดนึงในเรื่องของความร้อนนะครับ น้ำหนักค่าตัวของเขาเพียงแค่ 2.1 กิโลนะครับ น้ำหนักเบากับสเปคที่แรงนะความร้อนมันก็เลยร้อนสูงตามเงาตัวไปนะครับ แต่ลองไปตัดสินใจดูแต่ถามว่ามันมีทางแก้ในเรื่องของการระบายความร้อนไหมอาจจะลองเปลี่ยนตัวซิลิโคนเป็น Liquid Mate อาจจะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ฝากกันไว้ครับสำหรับเจ้า MSI GS66 เครื่องนี้สำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รอบหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมให้ดี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ